The Hero คนต้นแบบ
กลับเข้าสู่รายการ The Hero คนต้นแบบนะคะ แล้ววันนี้ฮีโร่ของเราก็คือทาดาพี่ปูนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เมื่อสักครู่ก็ได้เล่าถึง โอ้โห ตั้งแต่เด็กยังเล็กเลย จริงๆ แล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องการแสดงชอบ
ครับ
art ชอบศิลปะจนในที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็มาเปิดโรงเรียน The Rising Star Dance Studio
ครับ
แต่ทีนี้จับพลัดจับผลูมาเป็นนักแสดงเนี่ย อันนี้หลายคนอาจจะตั้งคำถามนะคะว่าจากที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยกระโดดมาอยู่เบื้องหน้าได้ยังไงคะ
ครับ ครับก็เป็นความบังเอิญนะครับพอดี จะว่าบังเอิญทีเดียวก็ไม่เชิงนักนะครับมีเพื่อนสนิทท่านหนึ่งซึ่งก็ต้องกราบนามเหมือนกันนะครับก็เพราะเมื่อกี้เราพูดถึงคุณซินดี้ศิรินยาเบอร์บริดจ์แล้วฮะตอนนี้แล้วเปลี่ยนเป็นบิชอปอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ผมได้รู้จักกับคุณไบรอนบริดชอปสามีคุณซินดี้นี่แหละครับซึ่งแนะนำให้ผมได้มีโอกาสได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์สั้นเรื่องหนึ่งโดยมีผู้กำกับเป็นชาวออสเตรเลียน
ค่ะ
จากเพราะว่าภาพยนตร์จากภาพยนตร์สั้นเรื่องนั้นเองนะครับซึ่งเราไม่ได้คิดอะไรมากเราแค่ไปร่วม กิจกรรม
ค่ะ
โดยคิดว่าเราเป็นการได้ฝึกฝนตัวเองและพัฒนาตัวเองนะครับก็จุดประกายให้หลายๆคนที่ได้เห็น ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเกิดความสนใจว่าเอ๊ะนักแสดงคนนี้คือใครนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้เข้าไปใช้ความสามารถของเราครับก็ถูกเรียกตัวไป cast ภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็น production ฮอลลีวูดมาถ่ายเมืองไทยนะฮะชื่อว่า The Prince and Me อันนี้หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนะฮะ
ค่ะ
ภาคแรกนี่จูเลียนสไตล์แสดงอันนี้เป็นภาคที่4ครับซึ่งมาแสดงในประเทศไทยแล้วตอนนั้นกำลังหา character ของกษัตริย์
ค่ะ
นะครับเป็นวัยค่อนข้างจะมีอายุหน่อยแล้วก็พี่ปูเป็นคนสุดท้ายที่เข้าไป cast ก็ได้รับบทเป็นกษัตริย์สรายุฮะในภาพยนตร์เรื่อง Prince and Me ภาค 4 The Elephant Adventure ครับ
ค่ะหนังเนี่ยเป็นหนังฮอลลีวูดแสดงว่าต้องเป็นหนังพูดภาษาอังกฤษ
ถูกต้องครับ
ตลอดทั้งเรื่องเลย
ถูกต้องครับ
เรามาในสายต่างประเทศ
ใช่ครับ
โดยที่ไม่รู้ตัว
โดยไม่รู้ตัวครับแล้วก็มีความตื่นเต้นนะครับเพราะว่าสคริปต์ทั้งหมดก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วเราภาษาอังกฤษ
แล้วก็จูเลียสไตล์นี่คือเป็นดาราเหมือนเป็น A-lister ของฮอลลีวูดด้วยนะคะ
ครับแต่พอภาค 4ก็เปลี่ยนนักแสดงแล้วครับเป็นคุณแคมเฮนสกินก็เก่งมากเหมือนกันครับดาราทุกคนที่มานี่มีประสบการณ์ทั้งนั้นเลยก็เราก็เลยมีโอกาสเหมือนกับว่าได้ทำงานกับระดับ
ค่ะ ค่ะ
professional ครับ
แล้วมีความกดดันไหมคะในฐานะที่เราเป็นนักแสดงไทยไปร่วมงานกับทีมงานต่างประเทศและเป็นหนังที่มีผู้ชมเนี่ยอยู่ทั่วโลกเลยรู้สึกไงบ้างคะ
ครับ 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 ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับเมื่อมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในสิ่งแรกคือเราจะมีความวิตกกังวลนะครับแต่ถ้าเราทำการบ้าน นะครับคำนี้สำคัญครับถ้าเราเตรียมพร้อมเตรียมตัวนะครับฝึกซ้อมของเราเนี่ยครับสิ่งเหล่านั้นมันจะไม่เป็นอุปสรรคกับเราแล้วครับ
ก็คือว่าพี่ปูพร้อมที่จะเรียนรู้ในทุกๆเรื่องใหม่ๆนะคะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
แต่ Prince and Me ถ่ายทำที่ไหนคะ
ครับถ่ายทำในประเทศไทยครับ
อ๋อ
ใช้โรงถ่ายของนเรศวรเนี่ยครับอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีก็ การที่ต่างประเทศมาทำธุรกิจหรือมาถ่ายทำภาพยนตร์เมืองไทยก็เป็นการนำรายได้เข้าประเทศไทยเหมือนกันก็กลายเป็นว่าทั้งดาราเอง production ส่วนใหญ่ก็คือจะมาร่วมงานกันพร้อมๆกันก็ถ่ายที่กาญจนบุรีแล้วก็มีหลายแห่งอ้าวมีไปถ่ายที่อัสสัมชัญของเราด้วยนะครับที่
โอ้ที่ A-BAC สาขาบางนา
Campus A-BAC ครับก็จะเห็นว่านางเอกวิ่งมานี่ต้องเป็นเหมือนกับว่าราชวังในเดนมาร์กแต่จริงๆอยู่ที่บางนาเนี่ยนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะก็เรียกได้ว่าใช้ location ในประเทศไทยนะคะนั่นก็คือเรื่องแรกในระดับที่ไปต่างประเทศแล้ว
ครับ ถูกต้องครับ
แต่ไม่ได้หมดแต่เพียงแค่นั้นจากนั้นก็มีงานเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มีอีกเรื่องหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนี่เป็นหนังเชิงแอคชั่นนะครับชื่อว่า Largo Winch Largo Winch นี่เป็นภาคที่2ครับมาถ่ายเมืองไทย
ค่ะ
Largo Winch เป็นหนังสือการ์ตูนที่พัฒนามาเป็นภาพยนตร์แล้วก็ดังมากที่ในแถบยุโรป
ค่ะ
ก็เปรียบเหมือนเจมส์บอนด์นะครับ ได้รับโอกาสไปเล่นเป็นบทนายตำรวจ <laughs> โดนพระเอกซ้อมนะฮะแต่ว่า
<laughs>
ก็เหมือนกับเราโดนเจมส์บอนด์ซ้อมเราก็น่าจะดีใจนะครับได้มีหน้าของเราอยู่
ค่ะ
บนจอภาพยนตร์ครับ
ก็เรียกได้ว่ามีความหลากหลายของบทเข้ามา
ครับแล้วก็ล่าสุดนี่ก็เป็นดราม่าครับอันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างสูงมากเพราะว่า ได้รับการ cast ให้ไปแสดงประชันกับดาราระดับออสการ์อย่างเช่นมิรา โซวิโนนะครับสาขานักแสดงประกอบหญิงยอดเยี่ยมในปี 1995 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่คุ้มค่าครับ
หนังเรื่องนี้เล่นเป็นอะไรคะ
สำหรับ Trade of Innocence นี่เล่นเป็นคุณลุงแนทซึ่งเป็นเจ้าของแล้วก็ช่างซ่อมจักรยานเห็นไหมฮะจากกษัตริย์ตอนนี้ลงมาเป็นตำรวจแล้วกลับมาเป็น
คนปั่นจักรยานละ <laughs> ค่ะ
ช่างซ่อมจักรยาน <laughs> ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปเป็นพระอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ค่ะแต่เรื่องนี้คือถ่ายทำที่
ที่เมืองไทยเหมือนกันครับโดยที่
เมืองไทยเหมือนกัน
เซตฉากเมืองไทยให้เป็นเมืองเสียมเรียบ
ค่ะ
ในประเทศกัมพูชาครับ
ค่ะรู้สึกไงคะได้ปะทะไหล่กับมิรา เซอร์วิโน
ก็อย่างที่บอกครับทำการบ้านมาแล้วไม่ต้องกลัวอะไร
ไม่ต้องกลัวเลยไม่ได้รู้สึกกดดันเลยเลย
ไม่ต้องกลัวอะไร ไม่เลยครับ
และการทำงานกับกองถ่ายซึ่งเป็นกองถ่ายต่างชาติเนี่ยนะคะเขามีลักษณะการทำงานยังไงคะ
ครับ การเตรียมตัวครับ ถ้าเรามองอย่างเช่นในการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างชาติเนี่ยสิ่งแรกเนี่ยเราจะได้ข้อมูลการส่งต่อ information นี่สำคัญมากนะครับอย่างเช่นการเขาจะมี
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเราจะได้สคริปต์ที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับแล้วก็ตารางการทำงานชัดเจนมีการทำงานวางแผนล่วงหน้ายาวมาก นะครับ พวก detail ต่างๆเช่นชุดเสื้อผ้าหน้าผมหรือแม้กระทั่งเซ็ตก็ต้องเนียบ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือตารางการทำงานครับ schedule ค่อนข้างจะตรงเวลา
อืม
รายละเอียดชัดเจนมากครับ
ก็ถือว่านี่แหละค่ะมืออาชีพ
ใช่ครับ
นะคะนอกจากหนังต่างประเทศแล้วทีนี้ก็มีส่วนในแวดวงการมายาไทยด้วย
ครับ
นะคะล่าสุดเนี่ยเห็นว่าพี่ปูเนี่ยเป็นข่าวมากเหลือเกินนะคะในเรื่องศพไม่เงียบไปคว้ารางวัลที่วอชิงตันมาด้วย
ใช่ครับ
เรื่องนี้มีความน่าสนใจยังไงคะ
ก็จริงๆศพไม่เงียบเนี่ยเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกจะถามว่าเป็นไทย เสียทีเดียวก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่าโปรดิวเซอร์ของ Prince and Me นี่แหละ ภาพยนตร์เรื่องแรกที่เราได้เริ่มถ่ายทำในฐานะนักแสดงแต่เป็นหนังต่างประเทศนี่แหละนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแกเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษครับ ชื่อคุณทอมวอลเลอร์เนี่ยก็เห็นว่ามีบทภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะที่น่าสนใจดัดแปลงมาจากหนังสือภาษาอังกฤษชื่อว่า Mindfulness and Murder
ค่ะ
พอเปลี่ยนไปเป็นชื่อไทยก็ชื่อว่าศพไม่เงียบ แล้วก็ใน character ของ เป็นภาพยนตร์หรือว่าหนังสือที่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรม แต่ดันไปเกิดขึ้นในวัดครับคุณฮันนี่ครับ
อ๋อ
โดยที่มีผู้ดำเนินเรื่องหรือที่จะต้องไปเขาเรียกอะไรฮะสืบสวนคดีนี้เป็นพระสงฆ์
ค่ะ
ชื่อว่าหลวงพ่ออนันดาผู้กำกับก็เห็นว่าคนที่น่าจะเป็นหลวงพ่อได้เหมาะสมที่สุด
คือพี่ปู
น่าจะเป็นพี่ปูอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เรื่องนี้ในฐานะภาพยนตร์ไทยก็ไปสร้างชื่อเสียงที่สหรัฐอเมริกามาเมื่อปีที่แล้วครับ
<laughs> ก็คือได้รับรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยม
ครับจากเทศกาลภาพยนตร์ที่ชื่อว่า True Spy International Film Festival คือที่ DC นี่ก็จะมีเทศกาลหนังต่างประเทศจริงเทศกาลหนังเยอะมากครับแต่อันนี้จะเป็นเฉพาะ
ค่ะ
ภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวน
ค่ะ
ก็หนังของเราได้มา 3 รางวัลนะจากจำนวน 9 รางวัล
โอ้โห ล่าสุดนั้นเห็นใส่เสื้อมีซินเดอเรลล่าไม่ทราบว่าจะเป็นเรื่องต่อไปหรือเปล่าคะที่จะไปแสดง
ครับ <laughs> ตัวนี้เป็นจริงๆก็คือ production ของที่เนี่ยครับนี่อาชีพกราฟิกเก่าครับ ออกให้โชว์
<laughs>
artwork ของผมนี่ออกแบบ
อันนี้ผลงานพี่ปูเอง
โลโก้ให้โรงเรียนตัวเองครับก็
<laughs> ค่ะ
จะทำ production ชื่อ Cinderella Ballet Bangkok 2011 ก็เป็นอีเวนท์ที่โรงเรียนทำมา 11 ปีนะครับโดย
อืม
เอาน้องๆที่เป็นนักแสดงบัลเล่ต์ตั้งแต่เด็กๆ จนถึงผู้ใหญ่ระดับคุณแม่เนี่ยมาแสดงเพื่อเป็นการจัดหารายได้การกุศลนะครับให้กับน้องๆที่ด้อยโอกาส แล้วก็องค์กรการกุศลพอดีตัวเองเป็นกรรมการของมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยอยู่
ค่ะ
นะครับก็คิดว่าส่วนสำคัญไม่ใช่เพียงแต่เยาวชนเท่านั้นที่เรา ในวัยนี้ที่เราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับเราน่าจะคืนเขาเรียกว่าคืนกำไรหรือว่ามอบให้กับสังคมบ้างเพราะฉะนั้นตัวของมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าเนี่ยก็เราช่วยมา 16 ปีแล้วครับ
ค่ะโอ้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจและควรจะร่วมกันสนับสนุนนะคะ Cinderella Ballet จะเกิดขึ้นในเดือนไหนที่ไหนคะ
ครับ ครับ เดือนมิถุนายนครับวันที่ 4 ที่ 5 มิถุนายนที่โรงละคร เอ็มเธียเตอร์นะครับถนนเพชรบุรีตัดใหม่
ค่ะ
ครับถ้ายังไงก็
อ๋อ เป็นโรงละครใกล้ๆกับตึกชาญอิสระใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับประมาณ 700 ที่นั่ง ซึ่งกำลังดีที่จะเข้าไปชมบัลเล่ต์น่ารักน่ารักของเด็กๆครับ
ค่ะนอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะคะก็ต้องวกกลับมาถามเรื่องของการแสดงหนัง
ครับ
นะคะตอนนี้เนี่ยจะเป็นอาชีพหลักของพี่ปูแล้วใช่ไหมคะการเป็นดารานักแสดง
ก็ยังไม่เชิงทีเดียวครับ เราก็ยังรักแล้วก็ต้องทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะครับ อันนั้นก็ถือว่าเป็นคือจริงๆต้องก็เปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันครับเรามี เขาเรียกอะไรครับมีนาสักกี่แปลงก็ว่ากันไป เราก็ต้องมีสวนไว้ปลูกผลไม้ไว้ด้วยนะครับ เวลาเราทำนาก็คือเราหว่านเมล็ดปลูกข้าวเกี่ยวข้าวไป ส่วนสวนของเราเนี่ยนะครับดูแลให้ต้นมันใหญ่โตไว้เก็บผล
ผลผลิต <laughs>
ผลิตทีหลังก็คือถ้าทำอะไรได้ก็ทำไปสองทางเลยครับ ไม่จำเป็นต้องเลือกว่าฉันจะจับทางนี้ทางเดียว
ค่ะ
แต่ว่าการแสดงเป็นสิ่งที่ชอบครับ ถ้ายังไง มีใครสนใจจะให้แสดงก็
<laughs> รับทุกบท <laughs> อุ้ยแล้วอย่างนี้คุณภรรยาแล้วคุณลูกชายล่ะคะ
รับจ้างทั่วราชอาณาจักร ครับก็
ให้ไปเหรอคะเพราะไปทีคุณพ่อต้องหายไปเลยไปถ่ายหนังอยู่นาน
จริงๆเราเป็นครอบครัวอิสระครับการที่เรามีอาชีพส่วนตัวแล้วก็อาชีพอิสระเนี่ยมันก็เท่ากับเราเป็นเจ้านายตัวเองถ้าเราจัดเวลาเป็นนะครับแล้วก็มีเวลาให้กับทั้งการทำงานแล้วก็มีเวลาให้กับครอบครัวนะครับว่าตรงนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเราบอกว่าเราต้องไปทำงานนะสาเหตุที่ต้องไปทำอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวก็เข้าใจครับลูกชายเขาก็จะตื่นเต้นเวลาเห็นคุณพ่อในภาพยนตร์เนี่ยครับ
ลูกชายอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
ก็จะ ตอนนี้10 ขวบครึ่งครับกำลังสนใจทุกอย่างที่เกี่ยวกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก
แต่ <laughs> ตอนนี้ต้องหันมาดูหนังที่คุณพ่อเล่น
ใช่ครับแล้วก็เริ่มสนใจเรื่องการแสดงมากขึ้นนะครับเริ่ม้ไปออดิชั่น
ส่งให้เงียบ <laughs> โอ
เพลงของโรงเรียนบ้างอยากจะเริ่มการแสดงบ้างครับเมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
ก็ถือว่าเป็นต้นแบบที่ดี
นั่นเองครับใช่ครับครับผม
นะคะ อยากจะฝากอะไรคุณผู้ชมน้องๆที่ชมรายการ The Hero คนต้นแบบในวันนี้ไหมคะว่าถ้าเกิดเรามีฝันเนี่ยเราควรจะตามฝันอย่างไรดีคือให้ไปถึงฝั่งนั้นได้สำเร็จเพราะบางครั้งเนี่ยนะคะบางคนมีแต่ความคิดแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปยังไงและจะได้มาซึ่งความฝันยังไง
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยนะครับฝันของเรามันมีได้หลายขนาดนะครับเราอาจจะมีฝันเล็กฝันใหญ่ฝันกลางของเราไปเรื่อยๆเราค่อยๆศึกษาครับแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองอันนี้สำคัญที่สุดนะครับไม่มีใครที่จะเก่งมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะครับก็คิดว่าถ้าเรา มีความฝันแล้วแล้วเราอยู่ในเขาเรียกอะไรฮะอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว สักวันหนึ่งครับเราประสบความสำเร็จแน่นอน
ก็เรียกได้ว่าต้องมีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจนะคะถึงจะได้สิ่งที่ตัวเองนั้นฝันแล้วก็ปรารถนาค่ะวันนี้ทางรายการก็มีดอกไม้สวยๆจากมิสลิลลี่มอบให้พี่ปูนะคะส่งตรงจากกรุงเทพทุกช่อทั่วไทยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้เป็นการแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อ๋อขอบคุณครับก็
สำหรับการได้คว้ารางวัลจาก Thrill Spy International Film Festival นะคะสำหรับนักแสดงชายดีเด่นนั่นเองค่ะทั้งหมดนี้ก็คือรายการ
ขอบคุณครับ
The Hero คนต้นแบบในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามใครที่ต้องการจะรับชมเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะของรายการไม่ว่าจะเป็นแขกจากแวดวงต่างๆเนี่ยนะคะสามารถเข้าไปชมย้อนหลังได้เลยผ่านช่องทาง The YouTube นะคะโดย search เข้าไปว่า The Hero คนต้นแบบคุณผู้ชมก็จะได้พบเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายเหลือเกินค่ะวันนี้ทั้งคุณปูแล้วก็ฮันนี่ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับเมื่อมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในสิ่งแรกคือเราจะมีความวิตกกังวลนะครับแต่ถ้าเราทำกันบ้าน นะครับคำนี้สำคัญครับถ้าเราเตรียมพร้อมเตรียมตัวนะครับฝึกซ้อมของเราเนี่ยครับสิ่งเหล่านั้นมันจะไม่เป็นอุปสรรคกับเราแล้วครับ